สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพามาชมอีกหนึ่งแนวทางนะครับในการแต่งรถนะครับผม คันนี้นะครับผมก็เป็นรุ่น Leader G นะครับ อัปเกรดเป็นแบบ GR Sport รอบคันนะครับผม นี่เลยครับ แบบนี้เลยนะครับหล่อๆนะฮะ ส่วนคันนี้นะครับแต่งอะไรกันบ้างครับ เดี๋ยวผมพาไปชมกันเลยนะครับผม เริ่มที่ด้านหน้าก่อนนะครับผม ด้านหน้าก็คือนี่ครับ เปลี่ยนเป็นไฟหน้านะครับก้างปลาแบบตัวท็อปให้ลูกค้าไปเลยนะครับผม นี่ครับ ได้ไฟหน้าหล่อๆแบบนี้ไปเลยนะฮะ ส่วนขยับมาที่ด้านล่างนะครับก็คืออ่าแต่งเป็น GR Sport เนาะก็คือนี่ครับต้องมีชุดกรอบไฟตัดหมอกแบบนี้ให้ด้วยนะครับผม ส่วนใช้ไอ้ตัวคิ้วตัวนี้นะครับก็สามารถเลือกได้นะครับว่าลูกค้าต้องการเป็นสีขาวหรือว่าสีดำนะครับผมนี่แหละฮะส่วนที่ด้านล่างเนาะนี่ครับช่องลมด้านเออข้างบนนี้นะครับก็คือต้องเปลี่ยนเป็นแบบ GR Sport นะครับผมชุดนี้ผมเบิกของศูนย์แท้ให้ลูกค้าเลยนะฮะนี่ครับช่องลมพร้อมกับโลโก้ GR เนาะแล้วก็ใช้ด้านล่างนี้ครับก็คือจะเป็นชุดแต่งของ GR Sport นะครับ ชุดนี้ก็เบิกของแท้ให้เหมือนกันนะครับผม ส่วนด้านบนนะฮะก็คือนะครับเปลี่ยนเป็นติดตั้งเพิ่มเติมก็คือจะเป็นฟอนต์ Fortuner นะฮะสีดำเงานะฮะของศูนย์นะครับเบิกให้หล่อๆแบบนี้ไปเลยนะฮะพร้อมกับติดตัวโลโก้แก้วด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับผมครับชุดหน้าก็เป็นประมาณนี้นะฮะครับผมที่ด้านข้างนะครับ ลูกค้าก็ได้ได้เลือกนะครับผมเป็นล้อแม็กนะครับขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับเป็นลายแบบนี้เลยนะฮะอันนี้ลูกค้าก็เลือกมาเองเนาะว่าชอบลายแบบนี้นะครับ พร้อมกับนะครับยางเนาะก็จะเลือกเป็นตัวหนังสือสีขาวนะครับหล่อๆแบบนี้เลยนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของลูกค้าเนาะว่าแต่ละคนชอบแบบไหนนะฮะส่วนที่คิ้วซุ้มล้อนะครับเดิมๆของตัว Leader G นะฮะจะเป็นสีดำด้านนะฮะคันนี้ผมก็ได้ทำการนะครับทำเป็นสีขาวนะครับรอบคันไปเลยนะฮะให้เข้ากับชุดแต่ง GR Sport นะครับที่รับกับข้างหน้าด้านข้างนะครับแล้วก็ด้านท้ายนะครับแต่งให้เหมือนกับ GR Sport แท้เลยนะฮะส่วนขยับมาที่ด้านบนนะครับนี่ครับหลังคาดำนะครับคันนี้ผมก็ได้ทำการนะครับทำสีหลังคาดำให้ลูกค้าไปเลยนะครับผมส่วนหลังคาดำแบบนี้เรามีให้เลือกสองแบบนะครับผมมีทั้งแบบ wrap ตัวสติกเกอร์นะครับแล้วก็ทำสีนะครับผมลูกค้าชอบแบบไหนก็สามารถจัดให้ได้หมดนะครับตัวหนึ่งนะครับที่เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถเนาะก็คือจะเป็นนะครับเส้นขอบโครเมียมนะครับติดรอบคันตั้งแต่ตัวกระจกด้านข้างนะครับก็คือรอบคันหล่อๆแบบนี้ไปเลยนะฮะนี่ครับแล้วก็ชุดแต่ง GR Sport นะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือจะเป็นตัวสปอยเลอร์นะครับแบบ GR Sport แบบขาวตัดดำนะครับผมนี่ฮะนี่เพื่อเพื่อเพิ่มความหล่อให้กับตัวรถนะฮะส่วนคันนี้นะครับก็คือได้เลือกเป็นทำสีคาดเอวนะครับผมเดิมๆเขาจะเป็นสีดำใช่ไหมอันนี้เราก็ทำเป็นแบบสีขาวนะฮะนี่ครับให้เข้ากับตัวรถนะครับแล้วก็เหมือนกับ GR Sport แท้ด้วยนะฮะส่วนด้านล่างนะฮะนี่ครับชายด้านล่างทำสีเป็นชุดแต่งสีขาวเนาะทำมาตั้งแต่ข้างหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังเลยนะครับผมนี่ครับทำเป็นสีขาวนะฮะแล้วก็มีเพิ่มนะครับ diffuser นะครับของ GR Sport แท้นะฮะนี่นะครับทำเป็นสีดำเงานะเพื่อกับตัดกับสีขาวนะครับผม ครับ ส่วนอีกชุดแต่งตัวหนึ่งนะครับที่ลูกค้าผมอยากจะได้มากนะครับก็คือจะมีการนะครับสั่งเพิ่มนะก็คือจะเป็นชุดพรม หก ดี นะครับผม นี่ครับเดี๋ยวให้พี่ตากล้องแพนมาดูใกล้ๆนะฮะติดตั้งไปแบบเต็มคันเลยนะครับผมด้านหน้าตรงกลางแล้วก็ด้านท้ายนะครับ ติดตั้งให้ครบหมดเลยนะฮะ พรมตัวนี้นะครับก็สามารถเลือกสีได้นะครับผมถ้าใครต้องการนะครับแบบเป็นสีไหนยังไงบ้างนะครับ ก็สามารถแจ้งผมมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมหาสีตามที่ลูกค้าต้องการให้นะครับผม เพิ่มมาก็คือใช้งานได้จริงด้วยนะครับ สวยงามด้วยนะฮะ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับชุดแต่ง จี อาร์ Sport นะครับที่ผมพาชมคันนี้นะฮะ ก็ถือว่าคันนี้ก็คือแต่งครบชุดนะครับผมล้อนะครับชุดแต่ง จี อาร์ Sport จัดเต็มแบบเต็มคันไปเลยนะครับผม ถ้าใครอยากจะได้ชุดแต่ง จี อาร์ แบบนี้นะครับผมจัดโปรโมชั่นนะครับผมอยู่ดาวเริ่มต้นอยู่ที่นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมก็คือจะได้ชุดแต่ง จี อาร์ นะครับพร้อมกับล้อแม็กนะครับหล่อๆแบบนี้ไปเลยนะฮะ โอเคครับถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถนะครับ โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ผมนะครับเป็นเบอร์ ศูนย์หกสาม นะครับ สองสองหกหกเก้าเก้าสาม นะครับ เซลล์นัทนะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับผม